นี้ก็จะโทรมาขอแนวทางสัมภาษณ์ของหลวงพ่อนะครับผมเป็นเลขสูตรคำนวณใช่ไหมครับ
อ่าจ้าจ้าเป็นเลขสูตรคำนวณ
อืม เป็นสูตรคำนวณล่างอย่างเดียวนะครับผม
อ่าล่างอย่างเดียว
อืมครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับบน
ครับ <laughs> อืมก็คือว่า สูตรที่ผ่านมานี่มันก็ ถือว่าที่ผ่านมาก็ถือว่าเดินดีแต่ว่าหลังจากออกช่องมาก็งวดที่ก่อนก็ถือว่าหลุดเนาะครับ
อ่าหลุด หลักสิบติดแต่ว่าหลักหน่วยหลุด
อืมก็ ครับเสียดายเนาะครับ อืมทีนี้ สูตรที่หลวงพ่อคิดค้นขึ้นมาหรือว่าได้คิดคำนวณขึ้นมานี่หลวงพ่อเคยเปลี่ยนบ้างหรือเปล่าครับ
อะไรนะ
หลวงพ่อเคยเคยเปลี่ยนสูตรคำนวณบ้างหรือเปล่าครับเหมือนแบบหาวิธีสูตร
เปลี่ยนเดเนี่ยเนี่ยงวดเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแล้วนะ
อ๋อครับ คือว่าหลวงพ่อ
เริ่มเปลี่ยนดูว่าเป็นยังไงเพราะไอ้อันนี้จริงนะเลขมันมีจุดของมันอยู่
ครับ
หมายว่าเมื่องวดที่แล้วเนี่ยมันก็ได้ มันได้เก้ากับสี่แต่ว่าหลวงปู่ก็ไปจับเอาอ่าหลวงพ่อก็ไปจับเอาสี่ไว้หลักสิบ
ครับ
แต่งวดนี้มันก็ได้ของมันตามตามที่เคยมาน่ะ แต่ทีนี้เวลาเรามาจับคู่น่ะมันจะถูกหรือไม่
อ๋อ ครับ อ๋อก็คือว่าในสูตรนี้มันมีใช่ไหมครับหลวงพ่อ
มันมีมันมีอยู่
อ๋อครับ
ทีนี้เรามาจับหลักหน่วยหลุด
ครับ
อืม แต่ส่วนหลักสิบมันก็ยังเดินของมันเหมือนเดิม
ครับ ก็คือว่าในในสูตรของหลวงพ่อเนี่ยมันมีเก้ากับสี่ด้วยใช่ไหมครับงวดที่ผ่านมา
ใช่มันมีเก้ากับสี่อยู่แต่เราก็ดึงสี่ไปแล้วตัวหนึ่งใช่ไหมที่ขึ้นไปเป็นหลักสิบเนี่ย
ครับ ครับ อ๋อ
แล้วงวดนี้มันก็มีเหมือนเดิมอ่ะ
อ๋อหลวงพ่อให้เก้าสี่ใช่ไหมงวดก่อน
ใช่ มันมันมีเก้ากับสี่แต่เราจับสี่สี่สองนะหลักแรกอ่ะ
อ๋อครับครับ
ใช่ไหม
ครับ
ใช่เราจับสี่สองเราจับสองหลักหน่วยมันผิดไง
ครับ ครับ
เพราะว่าหลักหน่วยแล้วมางวดที่แล้วเราให้ห้ากับสอง มันหลุด
ครับ ก็คือว่าตั้งแต่ ออกทางช่องมาก็เพิ่งหลุดเป็นงวดแรกนะครับผม
หลุดนะเหมือนรู้สึกว่ามันไม่จริงนะเลขมันเดินดีจังเลยนะ
ครับ
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะหลุดได้
ครับอ๋อก็คือว่าที่ผ่านมานี่
เลขมันเดิน เลขมันเดินมาสวยนะ
ครับ
จริง
อืม
ยังบอกเอ้าดูที่มันจะหลุดสักเท่าไหร่
ครับ
ยังว่าต่อไปจะให้ เป็นไลน์สมัครไอไลน์ก็มาแล้วเวลานั่นแล้วก็หลวงพ่อว่าจะส่งไลน์ให้พิจารณาดูจะเอาออกช่องหรือไม่เอาออกจะเอาไปดูเฉยก็ได้
อ๋อครับ
ว่าไม่ได้ว่าเราบางทีเดี๋ยวเพื่อมันเข้าถ้ามันเข้ามันจะเข้าติดติดติดกันเนาะ
ครับ ก็ก็ก็กลัวว่าสมมติงวดไหนมันเป้งมาเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จะเสียดายนะครับผม
<laughs>
ครับ อืม
นี่ก็ปรับสูตร ปรับสูตรไปสูตรหนึ่งเอาสูตรไอ้หลักหน่วยมาปรับสูตรใหม่ ยังไม่รู้มันจะเข้าเปล่าถ้า ที่ทำทำมาลองลองดูมันก็เข้าดีนะ
ครับ
มันจะไปได้แค่ไหนไม่รู้เดี๋ยวลองดู
ครับ
แล้วเวลาออกช่องแล้ววิ่งหนีอีก
<laughs> ครับ อืมก็คือว่าแนวทางของหลวงพ่อก็ไม่เยอะนะครับผมแต่ละงวดเนาะ
อ่าก็ไม่เยอะละ
ครับแล้วก็เป็นล่างอย่างเดียวด้วยนะครับผม
ล่างอย่างเดียว
ครับ อืม
ไม่ต้องเอาไปเล่นบนให้ยุ่งยากเพราะไม่ไปบนละ
ครับ ครับ ส่วนของงวดนี้หลวงพ่อคำนวณไว้แล้วใช่ไหมครับ
จากคำนวณไว้เรียบร้อยละ
อ๋อครับของของงวดนี้มีกี่คู่ครับหลวงพ่อ
ก็มีสี่คู่กันสองคู่
โอ้สี่คู่กันสองคู่
อ่า
ก็ยังเป็นตรงๆไม่ต้องกลับเหมือนเดิมใช่ไหมครับหลวงพ่อ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม ไม่ต้องกลับเหมือนเดิม
อ๋อครับ ครับ คือว่าจะออกตัวกลับแสดงว่าไม่ถูกใช่ไหมครับ
ไม่ถูกถ้าออกตัวกลับก็ถือว่าไม่ถูก
ครับแต่ก็ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นี่กลับไว้ด้วยก็ได้นะครับผมเนาะเดี๋ยวจะเสียดาย <laughs>
ใช่ก็ ก็แล้วแต่ เอฟ ซี เนาะก็แบบว่าการให้ไปนั่นก็ เราก็ไม่รู้มันจะออกตัวไหนจริง
ครับ
เป็นการคำนวณเป็นการคาดเดา
ครับ
ก็ คล้ายๆว่าให้เป็นแนวทางเอาไปพิจารณาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่น
ครับ
เผื่ออาจารย์อื่นเขามีตัวคล้ายคลึงกันหรืออะไรสมควรจะลงทุนตัวไหนพิจารณาดีๆแล้วก็ลงทุนไป
ครับ ก็ธรรมดาเนาะหลวงพ่ออันแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ
อ่าใช่ ไอ
ก็
เสียงโทรศัพท์นี่มันดังมาจากทางทางโน้นหรือว่าทางทางหลวงพ่อ
เมื่อกี้เสียงรถครับหลวงพ่อ
เนี่ย
ครับ
อ๋อแสดงว่ามันมีโทรศัพท์มีสายก็มาปล่อยมันหลวงพ่อไม่ได้รับ
อ๋อ ครับครับ อ๋อน่าน่าน่าจะดังมาจากของหลวงพ่อนะครับเสียงตุ๊ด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 
อ่าใช่ใช่พอเห็นแล้วดังจากหลวงพ่อ
<laughs> ครับ อืมครับทีนี้หลวงพ่อมีตัวไหนบ้างครับงวดนี้ครับ
อ๋อ หลักสิบล่างเออเออหลักสิบล่างก่อนหลักสิบก่อน
ครับ ครับ ครับโอเคครับ
พร้อมไหม
พร้อมแล้วครับหลวงพ่อ
ห้าหกศูนย์ หลักสิบนะ
ครับห้าหกศูนย์
หลักหน่วย สามสี่เจ็ด
ครับสามสี่เจ็ด
อ่า เราจะเน้นหลักสิบแค่สองตัวห้ากับศูนย์
อืมหลักสิบห้ากับศูนย์นะครับ
หลักหลักหน่วยเราเน้นสามกับเจ็ด
หลักหน่วยเน้นสามกับเจ็ดครับส่วนจับคู่ล่ะครับหลวงพ่อ
อ่า อ่าจับคู่นะ
ครับ
ห้าสาม
ห้าสาม
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
สี่ชุดนี้เน้นห้าสามกับศูนย์สาม
เน้นห้าสามแล้วก็ศูนย์สามนะครับ
อ่า แล้วก็มีกันสองชุด
ครับ
กัน กันห้าสี่กับหกเจ็ด
อ๋อครับกันห้าสี่แล้วก็หกเจ็ดนะครับ
อ่าสองหางเป็นชุดกัน
ครับ มีมีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาว่าหกเจ็ดเนี่ยรู้สึกว่าจะดังมากเลยนะครับหลวงพ่อตอนนี้
ก็ก็คิดว่ามันไม่น่าจะออกแต่ว่ามันมีอยู่ในสูตรไง
อ๋อครับ
เพราะหลักสิบมันมีหกอยู่หลักหน่วยมันมีเจ็ดอยู่ก็เลยหกเจ็ดเนี่ย ก็คิดว่าไม่น่าจะออกนะ
ครับ
เป็นตัวกันไว้เฉย
อืมแต่ว่าก็ทุกแนวทางมันก็มีเปอร์เซ็นต์มาได้เหมือนกันหมดเนาะหลวงพ่อเนาะ
อ่าใช่ก็ก็คล้ายๆว่าก็เอาไปพิจารณาดูว่าเออมันสมควรที่จะลงไหมจะลงทุนไหม
ครับ ครับ
แต่ก็ลองพิจารณาดูเพื่อห้าสามกับศูนย์สามเนี่ยแหละ
ครับ
หลักหน่วยมันอาจจะไม่เหมือนของใครอ่ะ
ครับ คือ
ก็ลองดูนะ
ครับหลวงพ่อเน้นทั้งหมดสี่คู่เลยใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ใช่ใช่สี่คู่แต่ว่าเน้นมากๆก็มีห้าสามกับศูนย์สาม
ครับเน้นที่สุดห้าสามแล้วก็ศูนย์สาม
อ่าใช่จ้ะ
อ๋อครับ ส่วนสูตรบนของหลวงพ่อนี่ก็ยังเดินดีอยู่ใช่ไหมครับทุกวันนี้
งวดงวดที่แล้วนี่ ให้ไปมันหนึ่งสี่
โอ้ครับ
มันเป็นหนึ่งสี่แต่มันไม่ใช่สี่หนึ่ง
ครับ โอ้เอาหลวงพ่อให้หนึ่งสี่ครับ
แล้วทีนี้ปล่อย แล้วแล้วก็ปล่อยเลขชุดเดียวไปมันเป็นเจ็ดสี่
อ๋อ
พลาด
ครับครับผม
ปล่อยบนไปชุดเดียวนะ
ครับ
งวดที่แล้วสองตัวบน
ครับ
ปล่อยไปชุดหนึ่งเจ็ดสี่ มันเป็นชุดพิเศษจะทำชุดพิเศษขึ้นมา
อ๋อ ครับ อ๋อแสดงว่าบน
ก็ก็ยังถือว่าก็ยังถือว่าไม่ถูกนะก็ยังถือว่าไม่ถูกเพราะว่ามันหนึ่งสี่
ครับอ๋อหลวงพ่อให้หนึ่งสี่มันออกสี่หนึ่ง
ใช่
โอ้เสียดายเนาะแต่ว่าก็ต้องมีอัน เอฟ ซี พี่น้องนี่ซื้อถูกบ้างแหละครับหลวงพ่อบางท่านเขาอาจจะได้กลับเอาไว้นะครับ
อ่า
ครับ
ก็บอกแล้วบอกว่า ว่าคนที่เขาโทรโทรมาที่เขามาเอาก็บอกกับเขาว่าถูกแล้วไม่ต้องห่วงหลวงพ่อ ให้เอาเงินนั้นไปทำบุญ
อืม
หรือว่าถ้ามีหนี้ก็เอาไปใช้หนี้
ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องส่งมาให้หลวงพ่อ
ครับ
หลวงพ่อให้ด้วยความเต็มใจไม่ไม่คิดอะไรไม่คิดว่าหวังว่าญาติโยมถูกแล้วจะต้องการเงินยังไงไม่เอาหลวงพ่อไม่ได้คิดเรื่องนี้
ครับ
ถ้าถูกแล้วก็เอาตังค์นั้นไปทำบุญหรือใส่บาตรตอนเช้าก็ยังดีเนาะ
ครับ ครับผม
<laughs> เนี่ยเลขบนก็มีไม่เยอะงวดนี้ก็มีไม่เยอะนะ
ครับ แต่ว่าหลวงพ่อนี่จะแยกบนกับล่างแยกกันใช่ไหมครับ
แยกไว้อย่างสวยงาม
อ๋อครับผม เผื่องวดหน้าจะได้ขอบนของหลวงพ่อด้วยนะครับผมเผื่อจะเดินดีเหมือนกับเลขล่างเนาะ
อ่าก็ ก็ไม่แน่นะถ้าอาจจะทำอีกคลิปหนึ่งก็ได้เนาะ
ครับครับ
ก็ ก็แล้วแต่นิวก็แล้วกัน
ครับผม ครับงั้นก็ขอขอบคุณหลวงพ่อนะครับผมสำหรับแนวทางที่ได้นำมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับผม
อ่าใช่ใช่
ครับ แนวทางของหลวงพ่อล่างอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม ก็เน้นมาเป็นหลักนะครับ ก็ตัวนี้ที่สุดเป็นห้าสามศูนย์สามนะครับรองมาก็เป็นห้าเจ็ดแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับผมส่วนห้าสี่กับหกเจ็ดเป็นตัวรองนะครับท่านผู้ชมก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ